ฉะนั้นข้อที่ 1.3 นะครับ ที่เขียนมาเนี่ย จึงหมายถึงอะไรนะ บอกคุยทีสิ ผลบวกจำนวนนับ100พจน์แรก นะ ตามสูตรผลบวกจำนวนนับ n พจน์แรก มันใช้สูตรนี้ n คูณ n บวก1หาร2ในทางปฏิบัติจริงๆก็คือส่งค่าตัวสุดท้ายมาเลย ส่งค่าตัวสุดท้ายมาเลย100คูณด้วยเลขตัวต่อไป101แล้วหารด้วย2นะนั้น2ไปตัด100ได้50เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น50คูณด้วย101นะครับ ก็จะได้5,050อ่ะข้อ 1.4 นะลูก อ่ะครูเอาบวกถึง80ลูก1บวก2บวก3บวก4บวกถึง80อย่างนี้จะเรียกว่าอะไรลูก ตรงนี้จะเรียกว่าผลบวกจำนวนนับ80พจน์แรก อ่ะไหนบอกครูสิว่ามาลูก บอกวิธีคิดมาบอกวิธีคิดมา1 2 3ตอบ ดีมากลูกดีมาก 2ไปตัด80ก็ได้40ใช่ไหมครับเอา2ไปตัดพวกเลขคู่อ่ะนะมันก็จะลงตัวได้นะโอเคแล้วอย่างเงี้ยลูกก็นึกถึงเอา81คูณกับ4แล้วเติม0เนี่ย81คูณ40เนี่ยให้ลูกนึกถึง81คูณ4แล้วเดี๋ยวเติม0 4 1 4 4 8 3 2แล้วก็เติม0ตรงนี้ใช่ไหม